จากนั้นก็ เอาขนแกะมา สัก9อัน แล้วก็ไม้ 3 3คูณ3ก็ได้9ไม้ก็3 9โอเค ผมเอาเตียงนอนไป3วันนะครับ จะได้เอาไปวางด้วย ผมขอไอ้นี่ก่อน ไม่งั้นผมก็เกิดที่สปาวมันเตอร์เวลาตาย ผมขอนอน save ก่อน ไม่จำเป็นผมนอนให้เช้าไปเลยดีกว่านะครับ เพราะตอนกลางคืนแล้วมัน lag นะครับ ไม่รู้ว่ามันมี entity ความมืด ไม่มีหรอก มันก็แค่ท้องฟ้า เปลี่ยนสีนะ เอ้ย น้ำแข็ง อ๋อ เรามีรองเท้าน้ำแข็งอยู่แล้ว โอเค นี่ไง ได้แล้ว ขนแกะสีน้ำตาล เดี๋ยวนะ เราไม่แคร์แล้วนะครับ เพราะเรามีขนแกะสีน้ำตาลอยู่ตรงนู้นแล้ว นี่ไง ได้แล้ว ขนแกะ ขนแกะ ขอขนแกะหน่อย ขอขนนายหน่อยได้ไหม โอเค ขอบคุณมาก เฮ้ย เฮ้ย มันถ้ำอะไรเนี่ย ไม่ใช่ว่าเจอ creeper นะ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ เจอถ้ำครับผม นี่สรุปเราจะมาสำรวจถ้ำยังไงเนี่ย เฮ้ย บล็อกนี่เต็มเลย ขุดหน่อยแล้วกัน ขุดหน่อยแล้วกัน นะครับ เราเอาเหล็กด้วย เหล็ก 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 เจอถ้ำครับ เดี๋ยว part หน้าเรามาลุยถ้ำดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเราก็หลงทางอีกอะ อะไรก็ไม่รู้ ชอบหลงทางเหลือเกิน ถ่านอร่อย เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ถ่านอร่อย ถ่านมันใช้สะดวกดีนะครับ เอาไว้ทำท็อตอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค บางคนเป็นคนไม่เอาถ่านนะครับ คนไม่เอาถ่าน คือเจอถ่านแล้วก็ไม่ขุดนะครับ ผมคนเอาถ่านนะครับ เอาถ่าน เอาถ่าน โอ้โห เยอะเกินไปแล้วไหมเนี่ย ดีเลยฐานที่บ้าน เริ่มจะหมดแล้ว นี่ไงผมเป็นคนเอาฐานครับ เห็นไหม ขี้เกียจไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมไม่รู้เลยเนี่ยว่าถ้ำมายังไง ผมจะกลับได้ไง เดี๋ยวผมก็หลงอีก อันนี้มันทางกลับหรือทางไป เจอตรงนี้ทีไรหลงทุกทีเลย ถ้าเป็นทางไปผมจะไม่หลง โอ้โห ผมหลงซะแล้ว เฮ้ย น่าเอากระดูกให้อ่ะ ไม่ได้เอากระดูกมา โอ้โห เจอหมาแต่ไม่ได้เอากระดูกมา โอ้เจอ ซูกาเคน ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น ฆ่าหมู ฆ่าหมู <laughs> หมูจงมาเป็นอาหารซะดีๆ เราจะใส่น็อกแบ็กทำไมเนี่ย โอ้ จะได้เอาไว้ตี creeper ไง แต่ part ที่เราก็ตบ creeper ไม่ตายดีมันระเบิดก่อน ดีนะไม่รู้ใครปรับเอาไว้ เพื่อนผมปรับเอาไว้ให้เป็นแบบ creeper ระเบิดแล้วแบบไม่พัง เพราะว่า ชอบลาก creeper ไปแกล้งมันไง โอ้โห มันก็เลยระเบิดแล้วไม่พัง ตอนจบซีซั่น1ครับ ผมลาก creeper ไปแกล้งมันนะครับ <laughs> มันก็เลย ทำให้ระเบิดแล้วแบบไม่พังนะครับ <sighs> สรุปทางที่ถูกต้องคือทางไหนเนี่ย ทางเนี้ย เริ่มหิวแล้ว หิวในเกมนะ ไม่ใช่หิวของจริง โอเค ไปต่อกันดีกว่า ว้าว วัว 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 เราต้องการหนังสัตว์ หนังสัตว์ หนังสัตว์ ไม่ได้หนังอ่ะ ถามว่าเอาไปทำอะไร ลืมไปแล้ว เอาไปทำอะไร เฮ้ย อันนี้เราไปมาขุดทรายตรงนี้เล่นนะครับ ตอนนั้น โอเค ไปต่อ นี่ไง ได้แล้ว รู้แล้วผมเจอถ้ำได้ไง เพราะผมหลงไง ผมก็เลยเจอ เมื่อกี้ ไม่ได้หลงตอนไหนหรอก หลงเมื่อกี้ เนี่ยแหละ ได้ขนแกะมาเยอะเลย สมัยก่อนผมเอาเชียร์ติดตัวแบบนี้แหละครับ จัดตามนี้เลยนะ ดาบประมาณนี้ จัดแบบนี้แหละ ข้างในก็เละเลย ไม่เป็นไรครับ เรา ต้องการหนังสัตว์นะครับ ได้แล้ว นี่ดอกโยนี่เก็บไปให้หมด สวยดีนะครับ เหลือไว้อันนึงก็ได้ นี่เนี่ย นี่ไง ตาย ฮะ โอ้ย เต็ม เอาชูการ์ออกนะครับ นี่ไงอยู่ ทำไมวัวมันเยอะจัง แล้วทำไมวัวที่บ้านผมน้อยจัง เพราะว่า ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับ โอ้ย อุตส่าห์อยู่ในสปาวช้าง กี่นาทีแล้วแหละ โอเค วันนี้ผมก็ อาจจะต้องขอ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าผมแหลกมากแล้วนะครับ พบกันใหม่ part หน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งจบ อย่าเพิ่งจบ ยัง โอเค เดี๋ยว part หน้าจะให้ผมทำอะไรนะครับ มุมขวาบนครับ เห็นไหมครับ ช่วยโหวตหน่อยครับ โอเค แล้ว อันนี้ผมไม่ได้ถ่ายทอดสดนะครับ ที่ผมถ่ายทอดสดคือ EP ที่แล้วนะครับ ที่ผม อัดได้60แต่มันแหลกมาก ตอนนี้ผมไม่ค่อยแหลกครับ มันแหลกเพราะว่าอยู่ในสปอนช้างครับ โอเค นะครับ จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ EP หน้าอยากให้ผมทำอะไรนะครับ ก็ช่วยบอกด้วยนะครับ จริงๆผมเอาอันนี้ขึ้นก่อนนะ โอเค ไปแหละ เดี๋ยวผมจะมาสร้างบ้านตรงนี้ด้วย โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย